เงียบ เงียบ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  เงียบ ไว้ไหน ไม่ทำแล้ว แต่จะขออีกอย่างหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับชาวบ้านที่เขาทำมาหากิน
สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับ ผมกำลังเดินตามล่าสมิงนะครับคิดว่ามันน่าจะเจ็บตัวหนักอยู่นะครับโดน อ่าทรายลงอาคมนะครับนะเป็นทรายจากดินเจ็ดป่าช้านะครับแล้วก็ลุงชัย อาจารย์ลุงชัยเอ่ยหลายคนนะครับที่ลงคาถา ดินทรายนั่นนะครับนะ คิดว่ามันน่าจะเจ็บตัวหนักลุงชัยบอกว่าให้ตามล่ามันลงไปเลยมันน่าจะลงไปด้านล่างนู่นนั่นแหละมันน่าจะเจ็บหนักนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราลงไปตามล่ากันโอเคทุกคน นะครับ เดี๋ยวเรารีบลงไปตามล่าดีกว่า พวกมึงอยู่ไหนออกมา ทุกคนผมวางแผนกับลุงชัยนะครับบอกให้ลุงชัย ลงไปดักพวกมันด้านล่างนู่นนะครับส่วนผมก็ต้องตามล่า กูว่าแล้วมึงหนีไปได้ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกพวกมึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จ้วงโดนเต็มเลยนะครับทุกคน ลุงผมแทงโดนแล้ว กูชอบมึงมาช่วงเช้าเช้าอย่างเงี้ย เฮ้ยลุงไอไอตัวนี้มันคลานแล้ว คลานแล้ว มันเจ็บตัวแล้วลุง โน่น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 
เฮ้ย อยู่ไปไหน มึงด้วย
มึงไม่มาพ่อมึงตายนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย ตายดีหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไปไหนแล้ว
เฮ้ย เงียบปาก
เอามันยังตายไม่ดีเหรอลุง
ใช่ เฮ้ย
มา มึงลงมามึงลงมาช่วย ไม่งั้นมันตายนะเว้ย มึงลงมา
เฮ้ยดูดิ
มึงไม่ลงมาตายนะเว้ย
ลงมาตายเลยเว้ย มึงไปไหน ฮะ ฮะ
กูชอบมึงมาช่วงเช้ามาหากูช่วงเช้าแบบนี้กูอย่างชอบเลย
เฮ้ยดูดิ นี่
มึงลงมา
เงียบ มึงหลอกใคร ฮะ มึงหลอกใคร ฮะ หลอกใคร เฮ้ยนั่นระวัง
เฮ้ยลุงมันจะมาช่วยเดี๋ยวผมจัดการเอง มึงมามึงไม่มาช่วยมันตายนะเว้ย
ตายนะเว้ย กลับมาตามหลังกูมึงตาย มึงจะมาหลอกกินกู
มึงไม่มามึงไม่มาไม่รอดนะเว้ย
มึงหลอกกินฟรีผิดคนแล้ว
มาเข้ามา
เฮ้ยก็มาฟาดนี่ตาย
เรียบร้อยลุง จ้วงโดนเต็มเต็ม
มึงอีกมึงอีก มึงจะมาหลอกกินฟรีเหรอ ฮะ
ไม่
ทองอยากมาหรือเปล่า
ไว้ชีวิต
เงียบ เงียบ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  เงียบ เงียบ ไว้ไหน มึงจะมาหลอกกินฟรีกูเหรอ เงียบเงียบ เงียบ โยนไปลงน้ำเลยไหม เงียบ
โอ้ทุกคน
เดี๋ยว โยนไปลงน้ำเลยไหมแดง
ไม่รู้ลุงแล้วแต่ลุงอ่ะผมกลัวลงน้ำมันจะไม่ตายอ่ะ
เงียบ ไอ้คิดอะไรออกแล้ว พวกนี้ว่ายน้ำไม่เป็น ผมถีบไปลงเลยไหม เออยังไง เทรู้เลย โอ้ย
โอ้หนีไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ตายหรอก ลุงเดี๋ยวผมตามให้ ลุงอยู่นี่นะ
เพื่อน เร็ว
เฮ้ยมึงจะไปไหน เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ลุง ลุง ลุงชัย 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 ลุง ลุง ไปไหน มันหายไปไหนไม่รู้ ไวจัดเลยลุง โอ้ทุกคนไม่คล่องตัวเลยนะครับ ผมช้ามากทุกคน ไปไหนแล้ว
ไง เอามากับมันดิ
ลุงมานั่งสารนะลุง
ไป
ตัวพ่อมันหนีไปแล้ว
เฮ้ย พ่อมึงยึดไปแล้วอ่ะแต่ยึดไป
น่าจะเจ็บตรงบริเวณ ท้อง กรีดร้องใหญ่เลยลุง เอาไงดี
เอ๊ะลูกมันตกน้ำเลย
ผมอยากเล่นตัวพ่อมันมากกว่าลุง
พ่อมันมาหรือเปล่า
หนีไปโคตรไวเลย ดูทุกคนมันน่าจะเจ็บบริเวณท้องอะเมื่อกี้ผมจ้วงไปเต็มๆเลย เฮ้ยมันจะหนี
หนีไปไม่พ้นหรอก ถ้ามันหนีไปข้างหน้ามันก็เข้าทางดิ
ไอ้นี่มันไม่น่า อืม
เฮ้ย หนีไปหาใคร
หรือว่าเราแค่สั่งสอนมันพอ เวลาเราได้เราก็สงสารมันนะลุง
ใช่
ผมนี่สงสารจับใจเลยอะ มันคงจะไม่กล้ายุ่งกับคนอื่นแล้วแหละมั้ง เจออย่างงี้
ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน ว่าในตัวพ่อผมเนี่ย
เฮ้ย มึงหนีไปให้พ้น แล้วห้ามไปยุ่งกับชาวบ้านคนไหนอีก ลุงอันนี้ผมปล่อยเลยนะ
ปล่อยแม่งเลย
น่าสงสารมัน ตอนนี้มันเป็นคนมันน่าจะคิดไม่ได้แหละ ไป มึงรีบหนีไปให้ไวนะ ไปเลย โอ้มันอาละวาดใหญ่เลยตัวนั้น
รีบไป
ไปไปเร็วๆ ไป กูให้โอกาสมึงแล้วนะห้ามไปยุ่งกับใครเขาอีก มึงเข้าใจไหม มึงห้ามไปยุ่งกับคนเขาอีก ลุงมันยกมือไหว้อะ
มันอาจจะคิดได้แล้วก็ให้รีบไปเถอะ
ไปดูตัวพ่อนะ
พ่อมันเกลี้ยงตีมันแน่นอนเลย
ช่วงเช้ามันไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เลยนะครับทุกคน เราเห็นแบบนี้เราก็อดสงสารไม่ได้นะครับ แต่ว่าบางทีมันก่อกวนชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านบางคนที่มาไม่รู้เรื่องอะไรเลยโดนก่อกวนโดนเล่นงานบ้างอะไรบ้าง นะครับ ไปลุงชัยเราลองลองตามไปดู ผมว่ามันก็คงจะหนีได้ไม่ไกลมากหรอกนะครับทุกคน มันต้องไปเจ็บสักที่แหละโดนทั้งผมแล้วก็ลุงชัยนะครับ ก็นำไป แต่มันไวมากทุกคน ดีนะที่เรารีบมาช่วงนี้ ถ้าคืนเรามาช่วงคืนแล้วก็ได้เป็นเหยื่อของมันแน่ๆนะครับ อ่ะ ไอ้ที่เราปล่อยไปเมื่อกี้หายไปไหนลุง ไวจัดเลยนะ
มันหายไปแล้ว
ไวจัดเลยอะ ไหนลุง เข้ามานี่ กูจะปล่อยตัวมึงไปถ้ามึงมามอบตัวดีๆ มึงหนีไปไหนได้ไม่ไกลหรอก มึงอย่าหนีเลย มา เข้ามานี่ กูขอมึงห้ามไปยุ่งกับชาวบ้านคนไหนอีก กูจะปล่อยตัวมึงไป กูไม่ทำอะไรมึงแล้ว
เข้ามาสั่นมันตามแน่ ตะกี้มึงยังไม่เข็ดหรือไงวะ ฮะ ลูกมึงอะลูกมึงอยู่ไหน
นนทุกคนเราแทงเป็นรอยแดงเลยนะครับเป็นรอยแผลเลยเห็นไหม เฮ้ย มึงมอบ มึงอยู่นิ่งๆ กูจะปล่อยมึงไปเนี่ย มึงสำนึกผิดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงสำนึกผิดได้ไหมเนี่ย ลุงลุงไม่ต้องไป เดี๋ยว
มึงทำตัวอย่างนี้ป่ะ
มึงคิดยังไงเนี่ยมึงมาหาช่วงเช้าเนี่ย ฮะ มึงคิดอะไรของมึงอยู่เนี่ย
ฮะ มึงจะมาหลอกกินฟรีกูตอนกลางวันแสกๆแบบนี้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ฮะ เฮ้ย ไม่ทำมึงแล้ว แต่กูขอมึงอย่างหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับชาวบ้านที่เขาทำมาหากิน
ข้าสัญญา
เออสัญญาแล้วต้องทำตามด้วย ถ้ามึงทำไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวหนังหน้ามึงเนี่ยกูจะ ถลกให้เอง
ได้นายท่าน
เออ
ที่นายท่านมาปล่อยข้าไป
ปล่อยมึงอยู่แล้วไม่ต้อง ต้องไหวเฮ้ย ไม่ใช่พระ
ข้าไปก่อนนะ
ไป รีบ
เดี๋ยว
ไปไกลซะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ว่าไง
เมื่อกี้มึงว่าไงนะมึงบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงจะมาช่วยตลอดเลย
ใช่นายท่าน
แล้ว แล้วมึงสัญญาไหมว่ามึงอย่าไปยุ่งกับชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องอีก
ข้าสัญญา
แล้วถ้ากูเจอมึงมาทำร้ายชาวบ้านอีกมึงโดนหนักนะ
ให้ตัดหัวข้าทิ้งไปเลย
เออ มึงทำอย่างนั้นแหละเมื่อที่มึงบอกนั่นแหละ ว่าพ่อจะมากระตันหัว เดี๋ยวจะตัดนิ้วมึงเนี่ยให้มึงกินเอง
ไป ไปพ้น
ไป ไปหาลูกพาลูกมึงกลับด้วย
เนี่ยเอาเรื่องแน่ลง
ฮะ ไปแล้ว
ไปลุง เดี๋ยวเดินขึ้นไปกัน
กลับกันเถอะ ฝนจะตกแล้ว
เดี๋ยวจะมืดอ่ะ เห็นอย่างนี้แล้ว อดสงสารไม่ได้นะทุกคน มันก็ต้องปล่อยแล้วแหละจังหวะเมื่อกี้ คือช่วงเช้ามันไม่ต่างอะไรกับคนอ่ะอย่างที่ผมบอก จริงๆนะ เห็นเราก็สงสารมันเลยอ่ะ อย่าว่าแต่ผมเลยลุงชัยยังสงสารเลยนะครับ ลุงชัยเนี่ยยังยังสงสารนะทุกคน ช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะทวีคูณความ ดุของมันเลยนะครับทุกคน นะแต่ดีเรารีบมาช่วงเช้านะครับพอรู้ว่ามันจะมาณจุดแห่งนี้ลุงชัยเนี่ยได้ทำการอ่า นั่งสมาธินะครับแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับทุกคน เพื่อคาดเดาสถานการณ์นะครับ ลุงแกรู้นะครับทุกคนลุงแกรู้ลุงชัยแกรู้ นะ ลุงเอาไงกลับกันยังครับ
กลับแล้ว
กลับเลยไหม
ผมกำลังจะมา
อืม โอเค ไปครับ